หมาก ปริญหลุดปากได้ฤกษ์แต่งงานเรียบร้อยแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่รักซุปตาร์ที่จะถึงฝั่งสำหรับพระเอกชื่อดังหมาก ปริญสุภารัตน์และนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่แอนเทียมศิริที่เลื่อนสถานะจากคู่จิ้นสู่คู่จริง สู่การเป็นว่าที่คู่ชีวิต ก่อนหน้านี้ฝ่ายชายนั้นได้ทำเซอร์ไพรส์สุดโรแมนติกขอแฟนสาวแต่งงานในทริปสวิตเซอร์แลนด์ หลังจากคบหาดูใจกันมายาวนานกว่า แปด ปี บอกได้เลยค่ะว่างานนี้สร้างความฮือฮาเป็นอย่างมากเลยล่ะค่ะ โดยล่าสุดหนุ่มหมาก ปริญนั้นก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าในตอนนี้นั้นได้ฤกษ์แต่งงานแล้ว เป็นช่วงกลางปีและปลายปีหน้า แต่ขอชัวร์ทุกอย่างแล้วจะบอกอีกที แต่ที่แน่ๆไม่ได้จัดงานวันเดียว เจ้าตัวนั้นยังเอ่ยปากว่ายอมรับว่าตื่นเต้นมาก และหลุดปากว่าเหลืออีกไม่กี่เดือนก็จะถึงวันสำคัญ ซึ่งสาวคิมนั้นก็นั่งดูรูปชุดแต่งงานอยู่ทุกวันเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ